เปิดโทรทัศน์เบิ่งแล้วเขาก็สิเต้นสองคนเขา
เขาดูด้วยกัน บ่
อืม
ไง เอาอีกไหมน้องพลอย น้องพลอยกินอีกไหม
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะจับไว้อ่ะจับลุก ขึ้น อ่ะหนึ่งสองสามยืน หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งจับจับกระเป๋าจับกระเป๋าหนูจับกระเป๋า จับแน่นๆ สวยเลย
ตึมตึม เอาใส่อาที่ไหน
อ๋อนี่บอกเขาสิเต้นนำกัน
ตึมตึม ตึมตึม เออบายบายแฟนไฟบูดบูดปุ๊บปุ๊บ bye bye อ้าว บูดบูดบูด พอดีแหละมุกเจ้านอนง่วงพอดีก็แบตค่อยหมด แบตโทรศัพท์เหลือ20%
บ้านหลังใหม่เพิ่นมีหุ่นสาว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำ
แม่ตัวอย่างซื่อๆ
ตรงนั้นเลยค่ะหลังนี้เลยค่ะ
แม่ง สิได้ซื้อชุดว่ายน้ำได้ค่ะบัด
อืม
ไปว่ายน้ำ
เอากินตุ่มเปิ้งตุ่มเปิ้งเลย
อืม
ตั้งใจเบิ่งแท้ <chuckles>